ด้วยอาวุธ ภาพข่าวโทรทัศน์ ก็เห็นภาพเรามือเปล่า ไปยื้อยุด ล้อมรถทหารบ้าง ตัวทหารมาบ้างแต่เทียบไม่ได้เลย กับการใช้ M16 ในการไล่ยิง ความเหี้ยมโหดมันแตกต่างกัน พวกคนเสื้อแดงที่ได้รับการกดดันระยะเวลาทั้งคืนเมื่อวาน เขาก็ลุกขึ้นมาต่อ ผมเรียนกับพี่น้องเลยนะครับว่า หลาย คำถามว่า เราจะทำอย่างไรกันต่อ พวกผมเองก็ได้ตั้งคำถามกับตัวเองเช่นเดียวกันว่า ความตายที่เพิ่มขึ้น มหิตความเป็นฆาตกรที่เพิ่มขึ้นนั้น เราจะจัดการอย่างไรกับนายอภิสิทธิ์นายสุเทพและพวก หลายคนบอกว่า เราควรจะหลีกเลี่ยง และก็ปล่อยพวกนี้ลอยนวลเข้าไป แต่พวกผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ พี่น้องส่วนใหญ่ ก็รู้ว่าวันนี้นายเวชชาชีวะ ได้พ้นการเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว วันนี้เป็นตำแหน่งที่จอมปลอมเท่านั้น นายสุเทพเทือกสุบรรณ คือความเป็นมนุษย์ ถึงที่สุดก็เห็นความเป็นตัวตนทั้งนั้น ว่าใครเป็นใคร เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่ สถานการณ์ คืนนี้ ผ่อน เราระวังได้แต่ไม่ต้องถึงขั้นเรา นะครับเพราะมีพี่น้องประชาชนอยู่ในชุดส่วนหน้า ที่เขาเข้ามาไม่ถึงในที่ชุมนุม เราจะได้รู้ เมื่อสมมุติว่าเขาสกัดกั้นไม่ไหว เพราะน้องสามารถหลับใช้ชีวิต จัดระยะเวลาพักผ่อนกัน พวกผมก็แอบงีบหลับเหมือนกัน นะครับสลับหลับกันข้างหลัง แล้วก็ตื่นกันมาเป็นระยะเป็นการบริหารร่างกายของเราเพื่อที่จะยืนหยัดต่อสู้ กับทรราชอย่างมีสติมากที่สุด เพราะฉะนั้นที่เคารพ ทุกวีรชน ทุกประชาธิปไตย ที่ได้ต่อสู้กันในวันนี้ เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ใน รู้สึกของพวกเราตลอดไป เดียวกันพี่น้องที่ยืนหยัดอยู่ที่นี่ ทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิด ผมบอกว่าหัวใจของพี่น้องยิ่งใหญ่เหลือเกิน ใหญ่กว่าไอ้พวกเผด็จการทรราชทั้งหลาย นี้สิ่งที่พวกนั้นไม่เคยนึกถึงเลยว่า ทำไม คนยิ่งมากขึ้น ยิ่งฆ่าคนยิ่งมากขึ้น ผมบอกกับนายอภิสิทธิ์เลยว่า เพราะ ความยุติธรรมนั่นเอง เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์โหย นั่นคือความยุติธรรม ความเท่าเทียม ความเสมอภาค ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มี บ้านเมืองนี้หาความเป็นภราดรภาพไม่ได้ นั่นก็คือมัน ความเป็นพี่เป็นน้องกัน คำว่าปรองดองของนายอภิสิทธิ์ บนพื้นฐานของความไม่เสมอภาค ความไม่เท่าเทียม ความไม่ยุติธรรม ผมเห็นว่าเรื่องเล็กที่สุดเลย ที่การที่นายสุเทพ จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แค่เป็นผู้ต้องหา เหมือนกับพวกผมกำลังจะออกไปต้องหา พวกผมนี่ถูกหมายจับคดีก่อการร้าย ซึ่งไม่ได้กระทำอะไรเลย เรื่องล้มสถาบัน ใหญ่ ไม่ได้อยู่ในความคิดความรู้สึกใดๆเพราะเรารู้ว่าเกิดมาเป็นคนไทย ต้อง ธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเท่านั้น หมายถึงว่าที่ผ่านมา เราได้ต่อสู้ แค่ต้องการประชาธิปไตย ที่ไม่มีอำมาตย์แซงมาบงการ นี่เป็นสิ่งที่เราได้พร่ำตลอดระยะเวลา4 ปีเต็มๆว่าบ้านเมืองมันหาเรื่องอะไร แต่ที่ผ่านมาความเป็นเรา ก็ได้ถอย เพราะต้องการให้บ้านเมืองเกิดความ แม้แต่เพียงเศษความยุติธรรมอัน ที่จะแสดงให้กับพวกเราได้แลเห็นนั้น ว่านายสุเทพไม่ต้องการเข้าสู่การยุติธรรม ท้ายที่สุด เมื่อเขาการเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม นายอภิสิทธิ์เวชชา ก็ต้องเลือกมาตรการฆ่าประชาชน และผมก็ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประเทศไทยหาความสงบสุขไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะเห็นแก่ตัว ความต้องการเป็นอภิสิทธิชน มันทำให้ทุกคน ได้มองข้ามว่า ตัวอันนั้น บ้านเมืองมันมีปัญหาจริงๆพี่น้องที่เราทั้งหลาย สถานการณ์ของเวลานี้ อยากให้พี่น้องทั้งหลาย ได้มีความเชื่อมั่นระหว่างกันว่า เราได้ร่วมทุกข์ ร่วมชะตากรรม สิ่งที่เราทำถูกต้องแล้ว เราไม่ได้ชวนกันมาเพื่อกระทำความผิด มากระทำในสิ่งที่ดีงาม เรียกร้อง ในสิ่งที่ดีงามให้กับประเทศไทย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงเรียนกับ ความรักความรู้สึก ความผูกพัน ที่เรามีให้กันในตลอด ทางการต่อสู้นั้น มันเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าไม่ใช่ญาติ แต่ความผูกพันที่ได้ร่วม ในการทำในสิ่งที่ดีงามมันเป็นยิ่งกว่า มันเป็นเพื่อนตายเป็นมิตรร่วมรบร่วมชะตากรรม คุณพี่น้องกันจริงๆว่า สิ่งที่พวกเราได้กระทำที่ต้องการปรารถนาให้บ้านเมือง เกิดหนทาง ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนั้น เราได้สูญเสียอะไรไปมากมาย มีสิ่งเดียวได้สูญเสียเวลานี้ คือความเป็นมนุษย์ของเรา เป็นจุดยืนที่แข็งแกร่งที่สุดของคนเสื้อแดง ความจริงแล้ว หลายคนบอกว่าตั้ง ควรจบได้แล้ว แต่เพื่อนเราที่เขาได้ตายเมื่อวันที่10โดยไม่มีใครรับผิดชอบ ไม่ได้ เรา วันเลือกตั้ง โดยทิ้งเพื่อน ที่เขา และได้รับชะตากรรม แม้จะต้องเกิดเหตุการณ์เหมือน ที่ผ่านมา หรือว่าจะเกิดอีกกี่วันต่อไปหน้า เพราะเรามีความเป็นมนุษย์ และ บอกว่าการต่อสู้ของประชาชนนั้น ได้ทำในสิ่งที่ดีงามอันนี้ เพื่อเป็นหลัก มาตรฐานต่อไปของประเทศนี้เช่นเดียวกันว่า คนที่มาต่อสู้ประชาธิปไตยนั้น เราเป็นพี่น้องกัน เรา ที่จะทอดทิ้งกัน แต่ละคนมีชีวิตเลือกมากมาย แต่เราก็ได้ตัดสินใจเลือก ในสิ่งเหล่านี้ ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า สิ่งที่ท่าน